ความสงสัยที่ว่าใช้เลข แปดศูนย์ หรือ ศูนย์แปด ในเบอร์มือถือ ส่งผลให้ป่วยเป็นมะเร็งจริงหรือไม่ วันนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ sim เจ็ดแปดเก้าได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สาระคุณมนตรีผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือ ในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในวันนี้คือคุณเพ็ญศรีเพศหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีอาชีพรับราชการเบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า สี่ ค่ะใช้งานมายังไม่ถึงปีอยากทราบว่าเบอร์นี้อยากจะสอบบรรจุจะผ่านไหม คุณไก่ขอตอบแบบนี้นะคะ เบอร์นี้ไม่มีพลังส่งเสริมให้คุณสอบติดเลยค่ะ เป็นเบอร์ที่มีเลขเสียและการร้อยเรียงก็ไม่ถูกต้อง การใช้เลขแบบนี้ชีวิตช่วงดีจะรุ่งพุ่งเหมือนพลุ คือขึ้นเร็วแต่ลงเร็วมากด้วย ไม่ส่งผลดีเรื่องความสำเร็จที่ยืนยาวเลยถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่จะดีกับชีวิตมากกว่าค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องความสงสัยที่ว่าหากใช้เบอร์มือถือที่มีเลข แปดศูนย์ หรือ ศูนย์แปด จะส่งผลให้เป็นโรคมะเร็งจริงหรือไม่ คุณไก่ขอบอกว่าจากสถิติที่คุณไก่เก็บไว้ตลอด สิบ กว่าปีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือ ได้พบเจอกับท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลขคู่นี้จำนวนมาก ตามสถิติแล้วต้องบอกว่าเลขคู่นี้มีพลังส่งผลให้ผู้ใช้ป่วยเป็นมะเร็งจำนวนมาก หลายท่านที่ได้มาพบคุณไก่ก่อนในช่วงต้นก็สามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือเพื่อผ่อนหนักเป็นเบา และเลขคู่นี้นอกจากจะส่งผลให้ผู้ใช้เป็นมะเร็งได้แล้ว ยังส่งผลให้เป็นเนื้องอก มีปัญหาโรคตับ มีความเครียด แล้วก็มีปัญหาเรื่องความผิดปกติของจิตใจ รวมถึงการเสพสิ่งเสพติดและพิษสุราเรื้อรังด้วยนะคะ นับเป็นคู่ตัวเลขเสียที่ไม่ว่าใครมีไว้ใช้ในเบอร์มือถือก็ไม่ควรเด็ดขาดเลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ best seller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กดไลค์แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ข้อที่สอง แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่า ถ้าไม่กล้าตัดสินใจคงไม่มีโอกาสชนะ ถ้าไม่กล้าลงมือทำคงไม่ถึงเส้นชัย คุณไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ ขอให้สมหวังกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มา มาปรึกษาเราที่ซิมเจ็ดแปดเก้าได้เลย